กัดอีกแล้วอยู่เลย อยู่แล้วแทน
บึ้ม
ตัวนี้ตัวเก่งเลย มันออกแน่ๆไล่ผิวน้ำไปก่อน มันเดินไปแน่ๆก่อน
แฟนมันไม่ชอบอยู่เท่าไหร่หรอกเนี่ยกบพวกนี้มันจะชอบอยู่กับกกไม้ใหญ่ๆสูงๆ กิ่งเยอะๆคนพูดแบบพี่นี่แหละเยอะทำไมไม่เอาผมสงสารผู้หญิงอย่างดี
ฮะ สงสารผู้หญิงไม่อยากยังไม่อยากมีเบียร์เพราะว่าสงสารผู้หญิง
ใช่กลัวเลี้ยงเขาไม่ไหว ไม่อยากเอาเขามาลำบากด้วย
เราก็ต้องคู่รักเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ไปกันไป อู้กัดละแทนไปกัดชนะเลย ละ กินแน่ กัดแน่ เลี้ยงเมียยากกว่านะ กัดอีกแล้วอยู่เลยอยู่แล้วแทน กัดอีกแล้วอยู่เลย อยู่แล้วแทน ดูไฟเป็ด
โอ้ แน่นอนว่ะพี่ <laughs> เวลาผมมาตีทำไมไม่เป็นแบบนี้ สุดยอดมากเยี่ยมเลย
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพัน เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวพันเห็นไหมนี่ก็ลงแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โหวันเร็วมากอะ
ฝ่าผือนะข้างล่าง ยังอยู่ไหมป่า
ตัวนี้ไม่แน่ใจละอยู่ออกแล้วเนี่ยไม่ต้องโยกแรงครับ นี่ครับ
โอ้แน่นอนว่ะ สุดยอด
อ่านปลาไม่มีผิดนะ
ไซส์เดียวกันเลย
ไอเดียวกัน4ไม่เกิน5นี่เวลาลากมาอย่างนี้ให้เขาลากลูกค้าลากก็หย่อน ฟัน ป่านะหย่อนปุ๊บตัก
โอ้ สุดยอดเลยพี่สุดยอด
จากหัว ตักจากหัวแล้วหย่อน
ยกโป้ให้เลย
ฮะหันไปตาตากล้องดิยกโป้เลยดิยกโป้นี่ยกโป้ให้เลย
ตีข้อ สุดยอดมากครับ เวลาผมมาตีทำไมไม่เป็นแบบนี้
โอ้ กลับไปไปคุยให้นกฟังหน่อยนะ ไอ้นกกูได้เพื่อนใหม่แล้วชื่อไอ้ด้องอย่างนี้ สหายนี่แปลว่าเพื่อนนะ รุ่นเดียวกันนะสายที่ใช้เนี่ยบอกเลยกันลายครับเนี่ยประสบการณ์คอกเดียวกัน2ตัวมาเล่าให้น้าฟังนะครับ ปลาให้เราเก็บเข้ามาเนี่ยบางจังหวะเราคายแล้วเราถึงเรือแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรน้องเรียกว่าอะไรนะปลาปือปลาอะไร
ใช่ปรับปือครับ
ปลาปือ พอมันพันเนี่ยเราหมุนแค่ตึงไว้ อย่าไปยึกยึกยึกเลยเขาแค่ตึงแล้วก็หย่อนหย่อนตึงตึงโน้มโน้มดีกว่าใช้คำว่าโน้มโน้ม เดี๋ยวปลามันกระชากออกเองครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็สหายแทนต้องลง
ได้หมด
ได้หมดเป็นไงโอ้โห ดูโอ้ นี่ แฟงเบ็ด100นะ ระวังนะครับ พูดได้เลยไทยแทนพูดได้เลยนี่ รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ ตอนลมๆนะ
นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ คันที่ใช้ผมก็ใช้คันเดิมผมอีโกอีทนะ gripper ที่ใช้ก็นี่ครับ จากโกเมซัสนะครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็เดี๋ยวค่อยแกะเนาะแฟงเบสสีนี้นะ100นะครับพังไปแล้วตัวหนึ่ง เรียบร้อยโอเคครับ
กันนี้ละนี่ฟอกนึงอยู่นี่ฟอกนึงอยู่นี่
ปลานั้นเป็นปลาปล่อยเขาน่าจะได้อะแทนปลาคอกเนี่ย มันดีดหางมากเลยอะ ดูแม่งพอเหยื่อลงมันปิ้งไปซ้ายสา รู้เลยนะ นี่ดักขวาแม่งวิ่งไปซ้ายพอดักซ้ายวิ่งไปขวา
เราได้แล้วแล้วเขาก็ปล่อย
มันดีดหางทุกคอกเลยเนี่ย โอ้โดนตัวแม่มัน โดนหรือกัดเนี่ยกัดที่เนี่ยสาว